โอเคครับสวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับรายการแนะนำอนิเมะที่ไม่ได้แนะนำอนิเมะมาเนิ่นนานนะครับผม เราก็ห่างหายการทำคลิปหรือว่าการแนะนำอนิเมะเล่นเกมนะครับคนดูห่างหายกันไปนานเลยนะครับเพราะว่า เราไม่ว่างนะครับเพราะว่าช่วงนี้เปิดเทอมนะครับคนดูโอเควันนี้เราจะมาแนะนำอนิเมะเรื่องอันดับราชานะครับผมภาษาอังกฤษอ่านเหี้ยอะไรไม่รู้ครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะคุณดูเรื่องย่อมันก็มีอยู่ว่านะครับผมเจ้าชายลำดับเอ่อเจ้าชายทายาทลำดับที่หนึ่ง เอ่อเขาเป็นใบ้นะครับคุณดูแล้วก็หูหนวก ไม่มีฝีมือในการต่อสู้แม้แต่นิดเดียวนะครับผมแล้วเขายัง ถูกคนดูถูก เหยียดหยามมากเลยนะครับผมจากแบบประชาชนที่แบบไม่ให้เขาอยากขึ้นครองราชย์เพราะเขาว่าหูหนวกอะไรประมาณนี้นะครับคุณดูแบบไม่สมประกอบอะไรประมาณนี้นะครับคุณดู แต่วันหนึ่งนะครับผมเขาเจอเพื่อนแท้นะครับผมอาจจะเป็นไม่ไม่ใช่คนอะเออบอกว่าไม่ใช่คนดีกว่านะครับคุณดูเป็นแบบพวกสัตว์พวกเอ่อเงาพวกคล้ายๆเอ่อ monster อะไรประมาณนี้นะคุณดูเออ มันเป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากเลยนะครับตอนนี้มันก็ยังไม่จบและไม่มีพากย์ไทยด้วยนะครับคุณดูก็เป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่ผมดูอยู่นะครับผมก็ มี หนึ่งถึงสี่ ตอนนะครับคุณดูตอนนี้เพราะว่า มันยังไม่ทำ นะครับผมเออก็มันยังทำไม่เสร็จนะครับคุณดูก็ตอนนี้มีซับไทยอยู่นะครับผมมีประมาณ หนึ่งถึงสี่ ตอนนะครับ เป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่เอาใจช่วยพระเอกนะครับคุณดูก็สนุกมากนะครับก็แนะนำให้ไปดูนะครับคุณดูไปดูช่องทางไหนก็แล้วแต่เลยนะครับผมเป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกมากนะครับผมผมแนะนำให้ไปดูเลยนะครับ โอเคผมมาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผมผมไม่ spoil มากแล้วกันนะครับไปหาดูกันเองแล้วกันนะครับผมมาแนะนำประมาณนี้โอเคไหม ไปละใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมไปละไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ